อะไรนะ แม่ยกหนูไหวไหม
มาลัยทีมบางกะปินะคะขึ้นแล้วนะคะ
ถ้ายกหนูถ้ายกไง แม่หนูไม่ใช่วอลเล่แม่ น้องคิมเบอร์เลอร์ครับ มาคู่กับหมากภูนี่
หมากภู หมากภูกับคิมเบอร์เลอร์
อ่ะแม่โอเคอ่ะเห็นไหม ลูกครึ่งอะไรไม่รู้สีผมสวยมาก ฮะแอปไหน
แอปแอ แอปแอ
ขอบคุณครับ น้องแอปกับน้องคิมมาเลย ฮะ ภูเก็ตมาซ่า มายาย่าภูเก็ตหรือยาย่า ฮะ ยาย่าเป็นคุณย่า
ยุ่งไม่ได้บันเทิงเลยแวะมาหากันบ่อยๆนะจ๊ะแม่เลิฟขอบคุณนะคะ
ฮะ หักคะแนนหนูไม่เป็นไรหนูจบไปนานแล้ว ใคร ภูเก็ตเจโรสิตคุณนออ๋อได้ มา เพลงเร็วสักเพลงนะจ๊ะสวยขยี้ใจจ้ะ เฮ้ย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 คนสวยอยู่ไหนจ๊ะ
เยอะเลย
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้
มีกุหลาบไหมไม่มีแล้วจ้าแม่แววไม่มีแล้วค่ะ
ลูกดี ส่งกระใสเขินเขินความสวยเหลือเกินอยากไกลชี แม่เจ้าสิมีลูกดี ก็พอได้คิด
เขาไม่ฟองกุหลาบไว้ที่มือเขาจะไปเอาที่ไหนแล้วหมดแล้วไงกุหลาบ
กบุญใดๆสวดทรง องค์เอวเปิ้ลอลางานสร้างตักอี สนองวาสนาของอายแน่นาได้ไหมคนดีสิมีบุญปนอสาดีสิได้บายสีสู่ขวัญรับนา มา ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยาลี หัวใจที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม้สตรีมือฟ้า สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา ให้ยอดดวงใจได้โปรดรับรักนี้ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตา จนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หรอกนะคนดี ข้างบนยังไงข้างบนยังไง ยังอยู่ครบนะแก๊งนี้ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม้แต่ที่มือสองสงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเขา
แม่สุภาพร 300ค่ะ
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม้แต่ที่มือสองสงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเขา ไม่ยอม ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้
ออกนี่ได้เลยเนี่ย
ไหม
เดินไปเลยเนี่ยพอจบเพล่งแล้วค่อยให้
พี จะขอสัญญา จากแก้วตา
เพราะว่าจบเพลงแล้วแล้วมัน
เป็นที่หมา
จบเพลงนี้ยังพอได้คุยกันบ้าง
ย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หรอกนะคนดี
มาเลยค่ะ
ยุติการเป็นแม่ไม้ เป็นเมียอาย
ลองมาเลยค่ะ
น้าไม่ยอดยายี ขอบคุณครับนะหมดรอบอย่างเร็วนะครับผมขอบคุณครับผมนะครับ